สวนดอกไม้คือกามคุณ ปุพพานิเหวะป ปจินันตัง วยาสัตตะมนสังนะรัง สุตตังคามัง มะโหโควะ มัจจุอาดายะคัจติ มัจจุคือความตายย่อมพัดพาเอาบุคคลผู้มีใจข้องในอารมณ์ต่างๆ ผู้เลือกเก็บดอกไม้คือกามคุณห้า อยู่เหมือนห่วงน้ำใหญ่ไหลหลากพัดพาเอาชาวบ้านผู้หลับอยู่ฉะนั้น อธิบายความ ดอกไม้ในพระคาถานี้ทรงหมายเอากามคุณห้ามีรูปเป็นต้น เพราะยั่วยวนให้ภมร กล่าวคือมนุษย์หลงไหล วนเวียนอยู่ คนที่รู้โทษของกามคุณแล้วอยากออกแต่มีเครื่องเครื่องจองจำบางอย่างเช่นบุตรคอยมัดมือและเท้าไว้ไม่ให้ออกไปได้ ส่วนคนใหม่ยังไม่รู้รสถูกแรงกระตุ้นทั้งภายในและภายนอกคอยกระตุ้นเร่งเร้าให้อยากเข้าไป ในที่สุดก็ตกอยู่ในภาวะอย่างเดียวกันคือถูกจองจำและมีความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเป็นผล ที่ว่าเลือกเก็บดอกไม้คือกามคุณอยู่นั้นหมายความว่าเมื่อได้กามมีรูปเป็นต้นแล้วก็หาพอใจในรูปนั้นไปนานสักเท่าไหร่ไม่ ใจซัดสายไปในรูปใหม่ต่อไปอีก เห็นรูปนั้นก็น่าได้นี่ก็น่าได้น่าเป็นของเรา เหมือนคนเข้าสวนดอกไม้เห็นดอกไม้สะพรั่ง ดอกนั่นก็น่าเก็บดอกนี้ก็น่าเก็บ น่าดอมดมชมเชยไปเสียหมดชื่อว่าเป็นผู้หลงไหลอยู่ในสวนดอกไม้นั้น นอกจากนี้ใจยังข้องในอารมณ์ต่างๆอีกเช่นความติดข้องในสมบัติต่างๆมีช้างม้าวัวควายนาสวนบ้านเรือนเป็นต้น บรรพชิตก็ติดข้องในบริขารมีบาตรและจีวรหรือเสนาสนะอันสวยงามเป็นต้น รวมทั้งติดข้องในอาวาสและความเป็นใหญ่ชื่อเสียงลาภและบริวารเป็นต้นอย่างนี้เรียกว่าผู้มีใจข้องในอารมณ์ต่างๆมัจจุคือความตายย่อมพัดพาบุคคลเช่นนี้ไปสู่ห้วงน้ำลึกคืออบายสี่ เหมือนห้วงน้ำธรรมดา พัดพาเอาชาวบ้านผู้หลับอยู่ให้จมลงในแม่น้ำพัดพาออกสู่ทะเลลึกต้องเป็นเหยื่อของสัตว์น้ำมีปลาเป็นต้น พระศาสดาตรัสพระพุทธภาษิตนี้ที่เมืองสาวัตถี ทรงปรารภพระเจ้าวิทูธภะ พร้อมทั้งบริวารซึ่งถูกน้ำท่วมสวรรคต มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องพระเจ้าวิทูธภะ พระเจ้าวิทูธภะเป็นพระโอรสในพระเจ้าประเสนทิโกศล กับพระนางวาสภคัตติยา ราชธิดาของท้าวมหานามแห่งศากยวงศ์ แต่พระสูติแต่พระนางประสูติจากพระมารดาซึ่งเป็นทาสี รวมความว่าเป็นลูกของหญิงทาสแต่มีพ่อเป็นเจ้าในสักยวงศ์ เรื่องพระเจ้าวิทูตภะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการล้างแค้นที่สักยวงศ์ทำความเจ็บช้ำแก่พระองค์ เรื่องที่พระเจ้าประเสนทิโกศล ได้พระนางวาสภคัตติยามาเป็นพระมเหสีก็เป็นเรื่องน่ารู้ขอนำมากล่าวไว้ในที่นี้แต่โดยย่อ วันหนึ่งพระเจ้าประเสนทิโกศลแห่งสาวัตถีประทับยืนที่ปราสาทชั้นบน ทอดพระเนตรไปที่ถนน เห็นภิกษุหลายพันรูปกำลังเดินไปเพื่อฉันอาหารที่บ้านของอนาถพิณฑิกะปิณฑิกะเศรษฐีบ้าง บ้านของจุลอนาถ ปิณฑิกะเศรษฐีบ้าง บ้านของนางวิสาขาและนางสุปวาสาบ้าง เมื่อพระราชาทรงทราบก็มีพระประสงค์จะเลี้ยงพระบ้าง จึงเสด็จไปเฝ้าพระศาสดาทูลนิมนต์พระพุทธองค์พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เสวยพระกยาหารที่พระราชนิเวศเจ็ดวัน ในวันที่เจ็ดทูลพระศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ขอพระองค์และพระสงฆ์สาวกจงรับภิกษา คืออาหารในวังเป็นนิจเถิด พระศาสดาตรัสว่า มหาบพิตรธรรมดาพระพุทธเจ้าย่อมไม่รับอาหารประจำในที่แห่งเดียวเพราะประชาชนเป็นอันมากหวังการมาของพระพุทธเจ้า วงเล็บเปิดคือต้องการให้พระพุทธเจ้าไปเสวยที่บ้านของตนบ้างวงเล็บปิด พระราชาขอให้ส่งภิกษุรูปหนึ่งเป็นหัวหน้ามาแทนพระพุทธองค์ พระศาสดาทรงมอบหมายให้เป็นหน้าที่ของพระอานนท์ พระราชาทรงอังคาสคือเลี้ยงพระสงฆ์ด้วยพระองค์เอง มิได้ทรงมอบหมายให้ใครเป็นเจ้าหน้าที่แทนพระองค์ ทรงกระทำติดต่อมาอีกเจ็ดวัน พอวันที่แปดทรงลืม เนื่องจากไม่ได้ทรงมอบหมายเจ้าหน้าที่ไว้จึงไม่มีใครกล้าทำอะไร กว่าพระองค์จะทรงระลึกได้ก็เป็นเวลานานภิกษุกลับไปเสียหลายรูป ในวันต่อมาก็ทรงลืมอีก ภิกษุส่วนมากคอยไม่ไหวจึงกลับไปเสียเหลืออยู่จำนวนน้อย ต่อมาอีกวันหนึ่งทรงลืมอีกภิกษุกลับกันไปหมดเหลือแต่พระอานนท์รูปเดียว เมื่อพระราชาทรงระลึกได้ก็เสด็จมา ทอดพระเนตรเห็นแต่พระอานนท์เท่านั้นอยู่ เพื่อรักษาความเลื่อมใสของตระกูล ทรงเห็นอาหารวางเรียงรายอยู่มากมายแต่ไม่มีพระอยู่ฉัน วันนั้นได้ทรงอังคาพระอานนท์เพียงรูปเดียว ทรงน้อยพระทัยว่า ภิกษุสาวกของพระพุทธเจ้าไม่ได้เอื้อเฟื้อ มิได้ทรงรักษาพระราชศรัทธาเลย เมื่ออังคาสพระอานนท์เสร็จแล้วเสด็จไปเฝ้าพระศาสดาทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์จัดแจงอาหารไว้สำหรับภิกษุห้าร้อยรูป แต่มีพระอานนท์รูปเดียวเท่านี้อยู่ฉัน นอกนั้นมิได้อยู่ทำให้ของเหลือมากมาย ภิกษุสงฆ์ไม่ได้เอื้อเฟื้อมิได้รักษาศรัทธาของข้าพระองค์เลย พระศาสดาไม่ได้ตรัส ตรัสโทษภิกษุสงฆ์แต่ประการใดเพราะทรงรู้ทรงเข้า พระทัยทุกสิ่งทุกอย่างแต่ตรัสกับพระราชาว่า มหาบพิตรพระสงฆ์คงจักไม่คุ้นเคยกับราชสกุลจึงได้กระทำดังนั้น ต่อจากนั้นพระศาสดาทรงแสดง ตระกูลที่มีลักษณะเก้าประการซึ่งภิกษุควรเข้าไปและไม่ควรเข้าไป ตรัสเล่าถึงเรื่อง เกสวดาบทในอดีตแม้ได้อาหารอันประณีตในพระราชวังของพระเจ้าพรหมทัต เมื่อป่วยรักษาเท่าไรก็ไม่หายแต่เมื่อได้ไปอยู่กับศิษย์อันเป็นที่คุ้นเคยก็หายวันหายคืนโดยไม่ต้องบริโภคยาอะไร ทรงแสดงถึงความคุ้นเคยสนิทสนมว่าเป็นรสอันเลิศ พระราชามีพระประสงค์จะให้ภิกษุสงฆ์คุ้นเคยในราช สกุลทรงหาอุบายว่า ควรกระทำอย่างไรดีหนอ ทรงดำริว่า หากพระองค์เป็นพระญาติของพระพุทธเจ้า ภิกษุคงจักคุ้นเคย ควรจะขอเจ้าหญิงแห่งสักยวงศ์มาเป็นพระมเหสีสักองค์หนึ่ง จึงทรงแต่งทูต ถือพระราชสารไปยังกรุงกบิลพัสขอเจ้าหญิงองค์ใดองค์หนึ่งมาเป็นพระพระมเหสี ฝ่ายทางสักยวงศ์ถือตนว่าสกุลสูงกว่าพระเจ้าปเสนทิโกศล แต่เวลานั้น แคว้นโกศลเป็นรัฐมหาอำนาจอยู่ ดูเหมือนว่าแคว้นสักกะของสักยวงศ์จะขึ้นกับแคว้นโกศล ด้วยซ้ำไป ดังนั้นเรื่องพระเจ้าปเสนทิทูลขอเจ้าหญิงจึงทำความลำบากพระทัยให้แก่พวกสักยะไม่น้อย ครั้นจะไม่ถวายก็เกรงพระราชอำนาจแห่งพระเจ้าโกศล ครั้นจะถวายก็เกรงสกุลของพวกตน จะไปปะปนกับเลือดแห่งสกุลอื่นอันถือว่าต่ำกว่าพวกตน เมื่อประชุมปรึกษาเรื่องนี้กันนานพอควรแล้วท้าวมหานามจึงเสนอที่ประชุมว่า หม่อมฉันมีธิดาอยู่คนหนึ่ง ชื่อวาสภคัตติยาเป็นลูกของทาสีเธอมีความงามเป็นเลิศพวกเราสมควรให้นางแก่พระเจ้า เสปเสนทิโกศล ที่ประชุมเห็นชอบจึงจัดแจงส่งพระนางวาสภคัตติยาไปถวาย พระเจ้าปเสนทิไม่ทรงทราบจึงโปรดปรานมาก พระราชทานสตรี ห้าร้อยให้เป็นบริวาร ต่อมาพระนางประสูติพระโอรสพระนามว่าวิทูธภะ ความจริงก่อนให้ทูตรับพระนางมาพระเจ้าปเสนทิก็ทรงป้องกันการถูกหลอกเหมือนกัน แต่ไม่วายถูกหลอกคือทรงกำชับราชทูตไปว่า จะต้องเป็นพระราชธิดาที่เสวยร่วมกับกษัตริย์เช่นท้าวมหานาม ท้าวมหานาไม่ขัดข้องทรงทำทีเป็นเสวยร่วมกับพระนางวาสภคติยาให้ราชทูตดูแต่มิได้เสวยจริงคงจะมีแผนให้เกิดเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งจน จนเสวยไม่ได้ ต้องเลิกในทันทีทันใด สมมุติว่ามีแผนให้มหาดเล็กวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาทูลว่าไฟไหม้พระราชวังซึ่งจะต้องเลิกเสวยในทันทีเพื่อไปดูแลดับไฟ แม้พระนามวิทูตภะนั้นก็ได้มาโดยฟังมาผิด คือเมื่อพระกุมารประสูติแล้วพระเจ้าประเสนทิ ทรงส่งราชทูตไปทูลขอพระนามแห่งพระกุมารใหม่ จากพระอัยยิกาคือยาย พระเจ้ายายพระราชทานว่าวัลภา แปลว่าเป็นที่โปรดปราน แต่ราชทูตหูตึงฟังเป็นวิทูตภะ พระเจ้าประเสนทิก็ทรงพอพระทัยต่อพระนามนั้น ต่อมาเมื่อพระชนมายุได้สิบหก วิทูตภะกุมารเสด็จเยี่ยมกรุงกบิลพัส ความจริงพระมารดาพยายามทัดทานหลายครั้ง เพราะทรงเกรงพระราชโอรสจะไปทรงทราบเรื่องราวเข้า แต่พระกุมารทรงยืนยันว่าจะเฝ้าพระอัยกาอัยยิกาให้ได้ พระนางจึงรีบส่งสารล่วงหน้าไปก่อนเพื่อให้พระญาติปฏิบัติต่อวิทูตภะอย่างเหมาะสม แต่พระนางก็ต้องผิดหวัง เพราะทิฏฐิมานะของพวกศากยะมากเหลือเกินและเป็นเหตุให้เกิดเรื่องใหญ่ฆ่าฟันกันตายมากมาย เมื่อทราบข่าวว่าวิทูตภะกุมารจะเสด็จเยี่ยมกรุงกบิลพัส ทางศากยะวงศ์ก็ประชุมกันว่าจะต้อนรับอย่างไร พวกเขาไม่ลืมว่าพระมารดาของวิทูตภะนั้นเป็นธิดาของนางทาสี ตัววิทูตภะเองแม้จะเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าประเสนทิก็จริง แต่ฝ่ายมารดาวรรณะต่ำ วิทูตภะจึงไม่ได้เป็นอุภโตสุชาติ พวกเขาไม่สามารถให้เกียรติอย่างลูกกษัตริย์ได้ จึงจัดแจงส่งพระราชกุมารศากยะที่พระชนมายุน้อยกว่าวิทูตภะ ออกไปชนบทหมดเป็นการชั่วคราวทั้งนี้เพื่อมิให้ต้องทำความเคารพบุตรแห่งทาสี เมื่อวิทูตภะเสด็จถึงทางกบิลพัสก็ต้อนรับดีพอสมควร พระราชกุมารเที่ยวไหว้คนนั้นคนนี้ซึ่งได้รับการแนะนำว่าเป็นตายายลุงป้าน้าอาและพี่เป็นต้น แต่ไม่มีใครสักคนเดียวที่ไหว้พระราชกุมารก่อน เมื่อวิทูตภะถาม ผู้ใหญ่ก็บอกว่าพระราชกุมารรุ่นน้องๆได้ไปตากอากาศในชนบทกันหมดไม่มีใครอยู่เลย วิทูตภะเก็บเอาความสงสัยไว้ในใจ พระองค์ประทับอยู่เพียงสองสามวันก็เสด็จกลับ พกเอาความสงสัยติดพระทัยไปด้วยว่าเหตุไฉนพระองค์จึงได้รับการต้อนรับอย่างชาเย็นเหลือเกิน ขณะที่เสด็จออกจากวังแล้วนั้นบังเอิญนายทหารคนหนึ่งลืมอาวุธไว้จึงวิ่งกลับไปเอา ได้เห็นหญิงรับใช้คนหนึ่งกำลังเอาน้ำ เจือน้ำนมล้างแผ่นกระดานที่วิทูตภะประทับ ปากก็พร่ำด่าว่า นี่คือแผ่นกระดานที่วิทูตภะบุตรของนางทาสีนั่ง อธิบายการเอาน้ำเจือด้วยน้ำนมล้างนั้นถือเป็นการล้างเสนียดจันไรออกไป นายทหารผู้นั้นเข้าไปถามทราบเรื่องโดยตลอดเมื่อกลับมาถึงกองทัพก็กระซิบบอกเพื่อนๆเสียงกระซิบกระซาบแผ่วงกว้างออกไปจนรู้กันหมดทั้งกองทัพ พระราชกุมารก็ทรงทราบด้วยเป็นครั้งแรกที่ทรงทราบกำเนิดอันแท้จริงของพระองค์ว่าสืบสายมาอย่างไร ทรงพิโรธมากอาฆาตพวกสักยะไว้ว่า เวลานี้ขอให้พวกสักยะล้างแผ่นกระดานที่ประทับนั่งด้วยน้ำที่เจือด้วยน้ำนมก่อน แต่เมื่อใดทรงได้ราชสมบัติในแคว้นโกศล เมื่อนั้นจะเสด็จกลับไปล้างแค้น โดยเอาเลือดในลำคอของพวกสักยะ ล้างแผ่นกระดานนั้น เมื่อถึงสาวัตถีพวกอมาตย์ได้กราบทูลเรื่องทั้งปวงให้พระเจ้าประเสนทิทรงทราบ ทรงพิโรธมากรับสั่งให้ถอดพระนางวาสภขัตติยาและวิทูตภะออกจากตำแหน่งพระมเหสีและราชกุมารตามลำดับ ทรงให้ริบเครื่องบริหารและเครื่องเกียรติยศทั้งปวง พระราชทานให้เพียงสิ่งของที่ทาสและทาสีควรจะใช้เท่านั้น ต่อมาอีกสองสามวัน พระศาสดาเสด็จมายังพระราชนิเวศ พระเจ้าประเสนทิทูลเรื่องนั้นให้ทรงทราบ พระศาสดาตรัสบอกว่า มหาบพิตรพวกสักยะกระทำให้สมควรเลยเมื่อจะถวายก็ควรจะถวายพระราชธิดาที่มีชาติเสมอกันจึงจะควร ครู่หนึ่งผ่านไปพระศาสดาจึงตรัสอีกว่า แต่อาตมาภาพใคร่ถวายพระพรว่า พระนางวาสภขัตติยานั้นเป็นธิดาของขัตติยราชได้รับการอภิเษกในพระราชมณฑลของขัตติยราช ฝ่ายวิทูตภากุมารเล่าก็ได้อาศัยขัตติยราชนั้น และประสูติแล้วมหาบพิตร ตระกูลฝ่ายมารดาไม่สู้จะสำคัญนัก สำคัญที่ฝ่ายบิดาแม้บัณฑิตแต่โบราณก็เคยพระราชทานตำแหน่งอัครมเหสี แก่หญิงยากจน หาฟืนขายและพระราชกุมารอันประสูติจากครรภ์ของสตรีนั้นก็ได้เป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ในนครพาราณสีพระนามว่า ขัตถวาหน ราช พระราชาทรงสดับคาถาของพระศาสดาและทรงเชื่อจึงรับสั่งให้พระราชทานเครื่องบริหารเครื่องเกียรติยศแก่พระนางวาสภขัตติยา และวิทูตภกุมารดังเดิม ต่อมาวิทูตภกุมารได้ราชสมบัติโดยการช่วยเหลือของทีฆการายนะเสนาบดี ทีฆการายนะนั้นเป็นหลานของพันธุละเสนาบดี ซึ่งพระเจ้าประเสนทิวางอุบายให้คนของพระองค์ฆ่าเสีย โดยที่พันธุละไม่ได้มีความผิด แต่มีบางพวกยุยงว่าพันธุละต้องการแย่งราชสมบัติในนครสาวัตถีพระเจ้าประเสนทิทรงเชื่อ เมื่อพันธุละพร้อมด้วยบุตรสามสิบสองคนตายแล้ว พระราชาทรงทราบความจริงในภายหลัง ทรงโทมนัสมากไม่สบายพระทัยไม่มีความสุขในราชสมบัติ ทรงประทานตำแหน่งเสนาบดีให้แก่ทีฆการายนะผู้เป็นหลานของพันธุละ เพื่อทดแทนความผิดที่พระองค์ทรงกระทำไป ทีฆการายนะยังผูกใจเจ็บในพระราชาว่าเป็นผู้ฆ่าลุงของตนคอยหาโอกาสแก้แค้นอยู่เสมอ วันหนึ่งพระเจ้าปเสนทิเสด็จไปเฝ้าพระศาสดาที่นิคม ชื่อ เมทะลุปะของพวกศากยะ ทรงให้พักพลไว้ ใกล้พระอารามเสด็จเข้าไปเฝ้าพระศาสดาแต่พระองค์เดียว ทีฆการายนะได้โอกาสจึงมอบเครื่องราชกกุตภัณฑ์อิสริยยศของกษัตริย์ให้วิทูตภะแล้วนำพลกลับพระนครสาวัตถีมอบมอบราชสมบัติให้วิทูตภะครอง รวมความว่าทีฆการายนะกับวิทูตภะร่วมกันแย่งราชสมบัติ ฝ่ายวิทูตภะก็พอพระทัยเพราะต้องการมีอำนาจสมบูรณ์เพื่อล้างแค้นศากยะได้เร็วขึ้น แต่ปีนั้นก็เป็นปีที่พระเจ้าปเสนทิมีพระชนมายุถึงแปดสิบแล้วนับว่าอยู่ในวัยที่ชรามาก พระเจ้าปเสนทิเสด็จกลับจากการเฝ้าพระศาสดาไม่ทรงเห็นไพร่พลมีแต่ม้าตัวหนึ่งกับหญิงรับใช้คนหนึ่งอยู่ที่นั่น ทรงทราบความแล้วเสด็จไปยังเมืองราชคฤห์เพื่อขอกำลังของพระเจ้าอาชาติศัตรูมาปราบวิทูตภะและการายนะ แต่เสด็จไปถึงหน้าเมืองราชคฤห์ในค่ำวันหนึ่ง ประตูเมืองปิดแล้วไม่อาจเสด็จเข้าเมืองได้จึงทรงพักที่ศาลาหน้าเมืองและสิ้นพระชนในคืนนั้นเพราะความหนาวหนึ่งทรงเหน็ดเหนื่อย ในการเดินทางหนึ่งและเพราะทรงพระชรามากหนึ่ง ตอนเช้าเมื่อประตูเปิดแล้วประชาชนชาวราชคฤห์ได้เห็นพระศพ และฟังเสียงหญิงรับใช้คร่ำครวญว่า ราชาผู้เป็นจอมแห่งชาวโกศล จึงนำความนั้นกราบทูลพระเจ้าอาชาติศัตรู พระเจ้าอาชาติศัตรูให้รับพระศพเข้าไปถวายพระเพลิงสมพระเกียรติยศ ฝ่ายพระเจ้าวิทูตภะได้ราชสมบัติเป็นกษัตริย์แล้วอันความแค้นกระตุ้นเตือนอยู่เสมอมิอาจทรงยับยั้งได้จึงเตรียมกรีธาทัพไปย่ำยีพวกศากยะ พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรวจดูสัตวโลกเวลาใกล้รุ่งทรงเห็นความพินาศจะมาถึงหมู่พระญาติมีพระพุทธประสงค์จะทรงบำเพ็ญ ยาตถจริยาคือการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อพระญาติจึงเสด็จไปประทับณพรมแดนระหว่างโกศลกับศากยะ ประทับณใต้ต้นไม้มีใบน้อยต้นหนึ่งทางแดนศากยะ ถัดมาอีกเล็กน้อยเป็นเขตแดนของแคว้นโกศลมีต้นไทรใหญ่ใบหนาร่มครึ้มขึ้นอยู่ พระเจ้าวิทูตภะยกกองทัพผ่านมาทางนั้นทอดพระเนตรเห็นพระศาสดาจึงเสด็จเข้าไปเฝ้า ถวายบังคมและทูลว่า พระองค์ผู้เจริญเพราะเหตุไรจึงประทับใต้ต้นไม้อันมีใบน้อย ในเวลาร้อนถึงป่านนี้ขอพระองค์โปรดประทับนั่งณโคนต้นไทรอันมีร่มครึ้มมีเงาเย็นสนิทดีทางแดนโกศลเถิด ขอถวายพระพรมหาบพิตร ร่มเงาของพระญาติเย็นดี พระเจ้าวิทูตภะทรงทราบทันทีว่า พระศาสดาเสด็จมาป้องกันพระญาติอันหนึ่ง พระเจ้าวิทูตภะทรงระลึกได้อยู่ว่าการได้รับตำแหน่งมเหสีของพระมารดาและตำแหน่งราชโอรสของพระองค์เองคืนมานั้น เพราะการช่วยเหลือของพระบรมศาสดา พระคุณนั้นยังฝังอยู่ในพระทัย คนที่มีความพยาบาทมาก มักเป็นคนมีความกตัญญูด้วยเหมือนกันคือจำได้ทั้งความร้ายและความดีที่ผู้อื่นกระทำแก่ตน ด้วยประการฉนี้พระเจ้าวิทูตภะจึงยกทัพกลับเมืองสาวัตถี แต่ความแค้นในพระทัยยังคงคุกรุ่นอยู่ พระองค์จึงทรงกรีธาทัพไปอีกสองครั้งได้พบพระศาสดาในที่เดียวกันและเสด็จกลับเหมือนครั้งก่อน พอถึงครั้งที่สี่ พระศาสดาทรงพิจารณาเห็นบุพกรรมของพวกสักยะที่เคยเอายาพิษโปรยลงในแม่น้ำ ทำให้สัตว์น้ำตายหมู่เป็นอันมากกรรมนั้นกำลังจะมาให้ผลพระองค์ไม่สามารถต้านทานขัดขวางได้จึงไม่ได้เสด็จไปในครั้งที่สี่ พระเจ้าวิทูตภะเสด็จมาถึงพรมแดนนั้นไม่ทอด พระเนตรเห็นพระศาสดาจึงเสด็จเข้ากบิลพัสจับพวกศากยะฆ่าเสียมากมายไม่เว้นแม้แต่เด็กที่กำลังดื่มนม ยังทานโลหิตให้หลั่งไหลแล้ว รับสั่งให้เอาโลหิตในลำคอของพวกศากยะล้างแผ่นกระดานที่เคยประทับนั่งแล้วเสด็จกลับสาวัตถี เสด็จมาถึงฝั่งแม่น้ำอจิรวดีในเวลาค่ำจึงให้ตั้งค่ายพักณที่นั้น ไพร่พลของพระองค์เลือกนอนได้ตามใจชอบ บางพวกนอนที่หาดทรายในแม่น้ำ วงเล็บเปิดน้ำลงหาดทรายในแม่น้ำนอนได้สบายแม่น้ำคงคาก็เหมือนกันวงเล็บปิด บางพวกนอนบนบกเหนือริมฝั่งขึ้นไป พอตกดึกน้ำจะท่วมหลาก พวกที่นอนบนบกแต่ได้ทำกรรมไว้ร่วมกันมาก็ถูกมดแดงกัดลงไปนอนที่ชายหาด ส่วนพวกนอนที่ชายหาดก็ถูกมดแดงกัดจึงเปลี่ยนที่นอนขึ้นไปนอนข้างบน มหาเมฆตั้งเข้าทางเหนือน้ำฝนตกใหญ่น้ำหลากอย่างรวดเร็วพัดพาเอาพระเจ้าวิทูตภะและบริวารบางพวกลงสู่มหาสมุทรตายกันหมด ในวันรุ่งขึ้น ภิกษุทั้งหลายสนทนากันในธรรมสภา เรื่องพระเจ้าวิทูตภะว่า เมื่อความปรารถนาของพระองค์ไม่ถึงที่สุด ก็สิ้นพระชนพร้อมด้วยบริวารเป็นอันมากคือสิ้นพระชนในขณะที่ยังมีความปรารถนาอื่นๆอยู่อีกมาก พระศาสดาเสด็จมาสู่ธรรมสภาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเมื่อมโนรสของสัตว์ทั้งหลายยังไม่ถึงที่สุดนั่นเองมัจจุราชก็เข้ามาตัด ชีวิตินทรีย์ แล้วให้จมลงในสมุทรคืออบายสี่ ดุจ ห้วงน้ำใหญ่หลากมาท่วมชาวบ้านผู้หลับอยู่ฉะนั้น ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า ปุพพานิเหวะปจินันตังเป็นอาทิ มีนัยยะดังได้พรรณนามาแล้วแต่ต้น